บรรยากาศงานวันนี้คึกคักมาก แล้วก็ครั้งที่เราได้ไปร่วมงานกับสสส แล้วก็รู้สึกว่าชอบมาก เพราะว่าแบบ มี Tupperware ได้กลับบ้านไปครั้งนี้ค่ะ นี่แทนเหรียญรางวัลแต่ซึ่งส่วนตัวแล้วคิดว่าดีเพราะว่าเนี้ยเอาไปใช้งานได้แล้วเราก็แบบใช้งานได้จริงๆ
มันมากครับ ตอนนี้ทุกคนมาแบบตั้งแต่เช้ากันมาออกกำลังกายแบบเต็มที่มากเพื่อสุขภาพกันมากเลยครับ โอ้โหผมว่าถ้าเกิดว่าใครเข้าใจกิจกรรมนี้นะจะได้ประโยชน์มากๆเลยครับ เพราะว่าความที่เราจะสุขภาพดีมันต้องมาจากภายในครับ ถ้าเกิดเราร่างกายดี สมองก็ดีปัญหาชีวิตเราก็สามารถแก้ไขได้ง่าย ๆ ไม่ต้องไปพึ่งบุหรี่ไฟฟ้าเลยครับ
มันก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วทั้งบุหรี่ปกติแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเราเลี่ยงได้แล้วก็เลี่ยงแล้วก็ออกกำลังกายดีกว่าค่ะ